สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามและท่านผู้รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็มาเรียนนะครับแจ้งข่าวกับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิดนะครับ -19 ซึ่งนับถึงปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เองในส่วนของระดับประเทศทุกท่านก็ทราบดีว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับหรือผู้ป่วยโควิดเองก็ลดจำนวนลงโดยลำดับขณะนี้ 3-4 วันแล้วนะครับที่มีตัวเลขลดลงมาต่ำกว่า 10 รายทุกวันนะครับในจังหวัดมหาสารคามก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ไม่มีผู้ป่วยยืนยันเนี่ยนานกว่า 1 เดือนแล้วนะครับที่มีผู้ที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวังหมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีอาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นหวัดไอจามบ้างนะครับเจ็บคอมีไข้ซึ่งทุกรายก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคโควิดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองครอบครัวแล้วก็ส่งผลให้ชุมชนและสังคมของเราเนี่ยไม่อยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับเราก็ปลอดถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดโรคครับอย่างไรก็ตามเนี่ยประกาศต่างๆทุกท่านทราบดีนะครับเรื่องของการกักกันนะครับเรื่องของการห้ามทำกิจกรรมบางเรื่องเรื่องของการปิดนะครับสถานที่บางส่วนเนี่ยก็ห้ามกันมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาตัวเลขที่ดีขึ้นทุกๆวันเนี่ยก็เป็นที่คาดหวังว่าจะได้รับการผ่อนผันนะครับให้ทำกิจกรรมบางเรื่องแต่ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าตอนนี้ทางจังหวัดเองก็เช่นเดียวกันกับพี่น้องทุกท่านแหละครับเราก็คาดหวังอยู่เหมือนกันว่าจะมีข่าวดีนะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีมาตรการในการที่จะประกาศใช้ที่แตกต่างกันไปนะครับนโยบายของรัฐเองคาดหวังไว้ว่า จากนี้ไปนะครับ ภาพรวม ในส่วนของการประกาศบังคับต่างๆเนี่ยอยากให้มีความสอดคล้องกันทั้งประเทศนะครับก็จึงจัดเตรียมทำมาตรการต่างๆซึ่งจะแจ้งจังหวัดมาเร็ววันนี้นะครับ ซึ่งก็ตามข่าวที่ออกไปก็คงจะ ประกาศใช้ภายในวันที่ 3 จังหวัดก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ก็ฝากพี่น้องประชาชนติดตามต่อไปอยากจะแจ้งท่านอย่างนี้นะครับก่อนวันที่ 30 นี่ก็มี เรื่องของการแจ้งนะครับเป็นประกาศมี 3 เรื่องก็คือเรื่องของการขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรคราวที่ 1 ให้ขยายออกไปนะครับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ข้อนี้หมายถึงว่าการขยายเวลาระยะเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยก็ขยายเพิ่มไปอีก 1 เดือน เดิมในประกาศจนถึง วันที่ 30 เมษายนใช่ไหมครับอันนี้ก็คือประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก 1 เดือนอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่ 2 ให้บรรดาประกาศที่คณะรัฐมนตรีกำหนดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีผลใช้บังคับยังไงครับก็บังคับไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีจะกำหนดเป็นอย่างอื่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป มาถึงเรื่องที่ 3 เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องประกาศให้ข้อกำหนดประกาศและคำสั่งที่นายกรัฐมนตรีนะครับกำหนดตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินยังคงมีผลบังคับไปจนกว่านายกรัฐมนตรีจะกำหนดเป็นอย่างอื่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นอันนี้เทียบเท่าอะไรเทียบเท่ากับว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมหลังจากที่หมดระยะเวลาตามประกาศบังคับในรอบที่ 1 ก็คือ ถึงวันที่ 30 เมษายนเมื่อเข้าวันที่ 1 พฤษภาคมยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรวมถึงประกาศถือว่าเป็นเรื่องที่ 4 แล้วกันนะครับมีการประกาศขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรคราวที่ 1 ตัวนี้เกี่ยวข้องตรงที่ว่าเป็นการที่จะประกาศให้มีการขยายระยะเวลาใช้บังคับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกพื้นที่ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับเรื่องที่ผมแจ้งไว้แล้วมาผสมกับเรื่องของข้อกำหนดเมื่อขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไป1 เดือน ก็มาออกเป็นข้อกำหนดต่อเนื่องในฉบับที่4ฉบับที่4เนี่ยเนื้อหาก็คือให้บรรดาประกาศคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อที่ออกตามกฎหมายไว้ด้วยโรคติดต่อ ผู้มีอำนาจตามกฎหมายไว้ด้วยการเดินอากาศกฎหมายไว้ด้วยคนเข้าเมืองอะไรพวกนี้นะครับถือว่าประกาศและคำสั่งต่างๆยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปเช่นเดิมเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่หมดผลการบังคับใช้ในวันที่ 30 พฤษภาคมวันที่ 1 พฤษภาคมทุกอย่างยังเหมือนเดิมจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆอย่างนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนพี่น้องทราบก็คือว่าวันที่ 3 จะมีประกาศเปลี่ยนแปลงคงจะมีมาตรการผ่อนคลายนะครับบางประเด็น ซึ่งจะใช้ จะเรียกว่าเหมือนกันทั่วประเทศแล้วกันนะครับ ซึ่งจะรอผลการพิจารณานะครับซึ่งตอนนี้จังหวัดมหาสารคามเราก็รอเหมือนกับจังหวัดอื่นๆและก็คงจะประกาศนะครับออกเป็นประกาศของจังหวัดนะครับให้สอดคล้องกับ การประเมินสถานการณ์ของทั้งประเทศก็รอฟังมาตรการที่ชัดเจนนะครับจากส่วนกลางอยู่ก็ฝากเรียนพี่น้องให้รับทราบก่อนว่า ถึงวันนี้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อความรอบคอบเพื่อความปลอดภัยนะครับเราไม่มีใครอยากให้เกิดประเด็นต่างๆซ้ำเป็น ข่าวที่2นะครับเพราะนั้น ก็ การทำหรือดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดจากนี้ไปในการที่จะผ่อนคลายนะครับสถานการณ์ต่างๆก็ต้อง คิดให้รอบคอบนะครับอะไรที่เปิดได้ผมมั่นใจว่ารัฐบาลก็คงผ่อนคลายให้หมด นะครับยกเว้นสิ่งที่ยังคิดว่ายังเป็นห่วงนะครับในขณะเดียวกันก็คงจะมีการดำเนินการปลดล็อกหรือผ่อนคลายเป็น ขั้นเป็นตอนเป็น step ไปนะครับ จากน้อยไปมากนะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมใดที่ผ่อนคลายได้ก็คงจะทยอยผ่อนคลายตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับฝากพี่น้องอดใจรอสักระยะหนึ่งนะครับวันสองวันนี้ก็คงจะมีข่าวดีนะครับนั่นก็คงเป็นเรื่องที่อยากจะมานำเรียนให้พี่น้องชาวจังหวัดสารคามนะครับได้รับทราบถึงความเคลื่อนไหวนะครับและความคืบหน้าในการที่จะผ่อนปรน ข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 นั่นเรื่องที่1ที่อยากจะเรียนพี่น้องทราบก็มีบางเรื่องนะครับต้องเรียนว่าสถานการณ์ของความเดือดร้อนจากผู้ที่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะจากแรงงานที่ไม่มีการจ้างงานนะครับไม่ว่าจะมาจากจังหวัดอื่นรวมถึงการจ้างงานที่ไม่มีในบางกิจกรรมในจังหวัดมหาสารคามรวมตัวเลขแล้วก็หลายหมื่นคนพี่น้องได้รับความลำบากเบื้องต้นรัฐบาลนะครับได้ให้ความช่วยเหลือซึ่งแม้บางคนยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าถึงแน่นอนนะครับก็คือเรียกว่าต้องมีการดูแลเยียวยาพี่น้องโดยเฉพาะภาคแรงงานเนี่ยโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบก็คนละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนต่อเนื่องกันส่วนแรงงานในระบบก็มีประกันสังคมดูแลอยู่แล้วตามกฎหมายนะครับแล้วก็จากนี้ไปก็ยังมีพี่น้องในภาคเกษตรอีกนะครับฝากพี่น้องไปตรวจสอบนะครับดูการลงทะเบียนเกษตรกรที่ผ่านมาด้วยนะครับว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องคลาดเคลื่อนไปเปลี่ยนแปลงไม่ไปจากเดิมหรือไม่นะครับเพื่อเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการที่จะรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 5,000 จากทางรัฐบาลนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยความเป็นห่วงว่ารัฐบาลเนี่ยดูแลพวกเรานะครับในฐานะหลายคนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับผลกระทบเนี่ยก็คงจะใช้เงินอยู่เยอะทุกท่านทราบดีรัฐบาลเบื้องต้นดูแล3เดือนส่วนจะเดือนที่4เดือนที่5ที่6ถ้ารัฐบาลจะดูแลต่อก็เหมือนกับรัฐบาลจะดูแลรวมแล้วเป็นครึ่งปีนะครับในข้อที่จริงเนี่ยผมก็คงจะต้องคุยกับพี่น้องนั่นแหละว่าเราเองเราต้องอาจจะต้องมาทบทวนนะครับว่าจากนี้ไปการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะภายในประเทศเราต้องพึ่งพาต่างประเทศด้วยทุกประเทศได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นก็อยากฝากพี่น้องด้วยว่าเราอาจจะต้องรีบทบทวนนะครับการดำเนินชีวิตของเราจากนี้ไปนะครับถ้ารัฐบาลดูแลเราได้3เดือนเดือนที่4เดือนที่5ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็คงต้องยืนด้วยตัวของเราเองนะครับต้องสร้างความเข้มแข็งสร้างอาชีพที่มั่นคงสร้างรายได้ที่เราคิดว่าจะยั่งยืนต่อไปนะครับฝากพี่น้องท่านใดมีความเดือดร้อนอะไรนะครับทางจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตอนนี้เราเร่งให้ความช่วยเหลือนะครับในทุกด้านไม่ว่าจะเรื่องของแรงงานเรื่องของอาชีพทางด้านเกษตรครับหรือการแปรรูปผลิตผลต่างๆนะครับเพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้พี่น้องก็อยากฝากทุกๆท่านนะครับกลับมาทบทวนนะครับแล้วก็ประเมินการดำเนินชีวิตจากนี้ไปของแต่ละท่านด้วยนะครับแล้วเราจะทำงานร่วมกันนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมนะครับรวมถึงท้องถิ่นต่างๆเราจะช่วยกันดูแลเรื่องนี้รวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยืนยันนะครับว่าเราต้องก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายที่เราเผชิญอยู่นี้ไปด้วยกันนะครับรอดไปด้วยกันครับยืนยันครับพี่น้องชาวจังหวัดสารคามที่รักทุกท่านครับ